สวัสดีค่ะ พบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อประเด็นที่สำคัญมากณปัจจุบันนี้คืออะไรรู้ป่ะ คือการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งพูดง่ายๆว่าไอ้โคโรนานี่มันทำให้โลกนี่แบบว่ายับเยินพังนะคะ ทำให้เศรษฐกิจพังนะคะ มากมายมหาศาล ทำให้ชีวิตของผู้คนเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ ทำให้ผู้คนหวาดกลัว ในขณะที่หวาดกลัวก็หิวกระหายกันอยากออกไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวไปอะไร ก็แอบบางทีก็แอบไปกันหรือว่ายังไงนะคะ จึงทำให้เป็นข่าวนะคะ หน้าหนึ่งในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็คนก็แตกตื่นนะคะ คนก็เสาะหาว่าใครเป็นไวรัสมั่ง ใครไปนั่นไปนี่มั่ง มีไทม์ไลน์นั่นนู่นนี่นู่นนี่นี่นั่นนั่นเยอะมากนะคะ ซึ่งถามว่าแม่อ้อนรู้สึกยังไงเหรอ ก็คือณตอนนี้นะที่ไวรัสโคโรนามันระบาดไปแล้วปีกว่าเนี่ยนะคะ เอ่อ มัน มันทำให้ เอ่อ ความคิดของอ้อนเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกๆเอา เอาแค่ง่ายๆเลยนะคะว่าคนกลัวโคโรนามากเลยนะคะ คนกลัวไวรัสโคโรนามากเลยนะคะ เพราะว่าคนยังไม่รู้จักมัน คนยังแบบแตกตื่นนะคะ คนยังแบบ เออ กูจะตายไหม กูจะนั่นนี่นู่นนี่ไหมนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะ มันผ่านมาแล้วปีกว่านะคะ บอกเลยว่า เอาง่ายๆนะ คนสวีเดนหรือคนแถวๆเนี้ย เออ หรือว่าตัวแม้กระทั่งตัวแม่อ้อนเองถามว่ากลัวไหมกลัว แต่แม่อ้อนกลัว ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าจากโลกที่แม่อ้อนอยู่นะ ตอนนี้คือประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็การรับฟังข่าวสารจากประเทศไทย หรือว่าการรับฟังข่าวสารจากทีวี ก็คือจากทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่อ้อนเอามารวบรวมเอามาประมวลแล้วเอาบอกเลยว่าตอนนี้แม่อ้อนกลัวแค่ ห้าสิบห้าสิบ มันลดทอนลงมา เพราะอะไรรู้ไหม เอ่อ ความกลัวมันหายไป ห้าสิบ เลยนะ <laughs> เพราะว่าจากคนรอบข้างแม่อ้อนที่นะคะ เอ่อ คนไทยด้วยกันนั่นแหละ ที่เขาทำงานเป็น อ่า พยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล ทำงานอยู่ในโหวตนะคะ งานที่สำคัญมาก เอ่อ ในนี้นะคะ ในสวีเดนก็คืองานเกี่ยวกับพวกบริการ พวกพยาบาลอะไรพวกนี้แหละ เป็นงานที่ต้องคลุกคลีกับคนไข้ใช่ไหม หรือแม้กระทั่งงาน städa นะคะ งานเกี่ยวกับทำความสะอาด ก็จะต้องไปทำความสะอาดในออฟฟิศต่างๆ อะไรอย่างนี้ แม่ออนก็มีโอกาสได้รับฟังข่าวสารมานะว่า เอ่อ คนที่รู้จักนะคะ เขาติดโคโรนา เขาติดไวรัสกัน แล้วตอนแรกแม่ออนก็กลัวว่า อุ๊ย เขาจะเป็นอะไรไหม เขาจะงั้นงี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนตามปกติที่เราได้ยินมาแหละ เราก็กลัวและเป็นห่วงอยู่ห่างๆอะนะ จนในที่สุดเขาติดใช่ไหม แล้วเขาก็รักษาตัว เขาก็กัก ตัว แล้วเขาก็รักษาตัวเองนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นถึงขั้นมาก ไม่ได้เป็นอาการหนัก เขาก็อยู่บ้านกักตัวกับครอบครัวเขา เพราะว่าทุกคนถ้าเกิดว่ารู้ อย่างเช่นนะ อ่า พูดง่ายๆ คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกพยาบาลพวกเนี้ย เขาจะต้องมีการตรวจทุกระยะอยู่แล้ว ว่าติดโคโรนาไหม เพื่อที่จะไม่ ไม่ ไม่ อ่า ไปแพร่สู่คนอื่นใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลุ่มคนพวกนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการตรวจเป็นประจำ เขาก็เลยมีโอกาสที่จะรู้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหม อย่างคนปกติอย่างอ้อนอย่างคนทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่พบเจออาการเราก็จะไม่ไม่ไปตรวจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหวัดนิดหน่อยหรือสันนิษฐานว่าตัวเองจะเป็นหรือเปล่าก็ไปตรวจนะคะ ก็ตรงนี้ขอยกยกย่องหนึ่งอย่างก็คือเขาให้การตรวจนะคะ ทุกเคสฟรี ใครสงสัย มีข้อสงสัยว่าตัวเองเป็นอย่างเชื้อหวัด หนึ่งข้อสองข้อสามข้อก็ไปตรวจกรอกข้อมูลไปตรวจเขาเขาอนุญาตให้ไปตรวจได้เพราะว่าเขาสงสัยก็ไปตรวจนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนเป็นนิดหน่อยเขาก็ไม่ไปตรวจ นะคะ เอางี้ละกันไปตรวจฟรีนะคะ การตรวจฟรีเพราะว่าเขาจะได้ ลดการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ แต่ว่า อย่างบ้านเราอ่ะเสียตังค์ไปตรวจเนาะเข้าใจคนทำมาหากินอ่ะกว่าจะหาเงินได้แล้วอ่ะยังต้องไปจ่ายเงินค่าตรวจอีกกูไม่ไปดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะ <laughs> ในความคิดแต่จริงๆมันเป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่าเราต้องเข้าใจถึงหัวอกของคนที่เขาไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมตรงนี้รัฐบาลน่าจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าจะได้ลดการระบาดเข้าใจไหมลดการระบาดลดการแพร่เชื้อ ต้องเข้าใจคนหาเช้ากินค่ำแล้วนะคะเขาไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะเออตรงนี้นะคะสำคัญที่สวีเดนตรวจฟรี นะคะ ถ้าคุณ เป็นมีอาการ หนึ่งข้อสองข้อสามข้อตามที่เขาบอกมานะคะ มีนิดหน่อยเขาก็ไปตรวจกันแล้วนะ ถ้าคนที่กลัว แต่ถ้าอย่างอย่างอ้อนน่ะคือไม่กลัวร่างกายแข็งแรงเป็นหวัดนิดหน่อยมันก็ไม่ไปตรวจนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดว่าจะเป็น แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าโคโรนามันเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยแหละเอออย่างนี้นะ แต่ห้ามมาด่าอ้อนนะ <laughs> ห้ามมาด่าอ้อนนะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ แล้วก็เออเดี๋ยวจะบอกเล่ากันต่อไปว่าทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้อ่ะเมื่อกี้เราวนไป เอ้าทำไมเป็นคนพูดเยอะก็ไม่รู้นะ เออ เมาส์มอยนะคะ กลับไปที่คนที่เขาคนไทยนะคะ เพื่อนคนไทยที่รู้จักกันเขาเป็นเขาติดเชื้อโคโรนา อ่าเขารับการพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นนะ เสร็จแล้วทั้งครอบครัวของเขาที่ใกล้ชิดเขาก็ต้องไปตรวจเหมือนกัน อย่างเช่นอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยต้องไปตรวจสามีลูกอะไรเงี้ยนะคะ ต้องไปตรวจทุกคนเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่ผลที่ออกมาก็คือเป็นทั้งครอบครัว เพราะว่ามันมันอยู่ใกล้ชิดกันน่ะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นใช่ไหม ส่วนเรื่องอื่นที่เขาจะไปห้างมาอะไรอย่างงี้ คือตัดไปเลยที่นี่เขาจะไม่ไปค้นหาไทม์ไลน์ เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะ ติดแล้วติดเลยอะไรเงี้ยนะ แต่ ข้อข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเขากักตัวที่บ้านกันค่ะ เขาไม่ต้องเสียเงินงบประมาณที่จะต้องไปนอนเตียงในสถานที่เขาจัดไว้อะไรนั่นนี่ไม่ ทั้งบ้านเขาไปตรวจหมดเลย แล้วก็ถ้าว่าเป็นกักตัวอยู่ที่บ้านทุกคน หรือว่าถ้ายังไม่เป็นก็คือแยกกันห้องนอนแล้วก็เฝ้าดูอาการนะคะ แล้วก็ถ้ามีอาการก็ไปตรวจอีกอะไรเงี้ยนะ แต่ขั้นแรกก็คือทุกคนต้องไปตรวจนะคะ ที่อยู่ในบ้านเดียวกัน สมมุติว่าไปพบแล้วว่าเป็น เป็นทางบ้านก็กักตัวอยู่ในบ้านกันนั่นแหละ เออ นะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะมีองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่อง เอ่อ ข้าวน้ำอะไรเงี้ยนะ หรือว่าญาติพี่น้องช่วยซื้อมาให้ หรือว่าจะมี เอ่อ แบบว่าองค์การเขาเรียกการกุศลนะนะ ที่ ที่เป็นของคอมมูน ที่เป็นของ เอ่อ รัฐบาลนะคะ เข้ามาช่วยแบบซื้ออาหารแล้วมาส่งให้ที่หน้าบ้านอะไรงั้นอย่างงี้ เป็นการลดการแพร่เชื้อนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นการช่วยเหลือของรัฐบาลนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าซื้อก็จ่ายตังเองนะ เออ ตรงนี้รัฐบาลไม่ออกให้ แต่ว่านะ แต่ว่ารัฐบาลมีเงินช่วยเหลือสำหรับคนที่มีงานประจำแล้วต้องขาดงานนะคะ อย่างนี้รัฐบาลจะมีเงินช่วยเหลือให้ แต่ถ้านอกเหนือนั้นเขาก็ไม่ช่วยนะคะ เออ เสร็จแล้วนะ เรื่องนี้ต่อไปก็คือเป็นข้อดีที่ไม่ต้องเสียงบประมาณในการกักตัวนั่นนู่นนี่มากมาย เฝ้าดูอาการ คำว่าเฝ้าดูอาการคืออะไร เขาคิดว่าโคโรนาไวรัสเป็นโรคหวัดชนิดหนึ่งนะ สามารถเป็นเองและหายเองได้ รักษาตามอาการ ถ้าคุณมีอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดาทั่วไป คุณก็กินยานอนหลับพักผ่อน กินวิตามินซีเยอะๆนะ แล้วก็คนไทยที่เขามาช่วยแชร์กันก็คือ อย่างเช่นพวกขิงอะไรเงี้ย หรือว่าการต้มน้ำร้อนผสมขิงหรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรสมุนไพร แล้วก็เอาหน้าไปอัง แล้วก็สูดดมลมหายใจ อ่า เขาเรียกอะไร พวกสมุนไพร พวกไอความร้อนให้มันเข้าไปในปอดให้มันฆ่าเชื้อ อันนี้เป็นความคิดของพวกเรานะ พวกเราทำกัน แล้วก็ใหม่ๆอ่ะ ที่ เอ่อ มีคนไทยที่ติดเชื้อเขาทำกันแบบนี้แหละ แต่ใหม่ๆใช่ไหม นึกออกไหม ตอนที่มันมาใหม่ๆเลยอ่ะ แบบคนจะกลัวมาก แล้วแบบ อะไรวะ ยังขนาดน่ากลัวอย่างนี้ยังให้กูไปทำงานอีกอะไรเงี้ย จะมีการบ่นในเพจนะคะ สะใภ้สวีเดน หรือว่าอะไรต่างๆนานา เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคนเข้ามาโพสต์ ดิฉันเป็นแล้วนะคะ ดิฉันพยายามรักษาตัวที่บ้านอย่างนั้น มีคนให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมาย อันนั้นคือเป็นใหม่ๆ แต่เอาเข้าเข้าออกมา มีคนเป็นเยอะมากนะคะ แล้วก็คนไทยที่ทำงานเกี่ยวกับ อ่า พวกพยาบาลผู้ช่วยดูแลอะไรพวกนี้ เขาก็เป็น เป็น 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 จนมันระบาดมาแถวบ้านอ้อนนะ อ่า แล้วก็มีคนเป็นเยอะมาก เพื่อนๆอ้อนที่รู้จักนะ เป็นกันเยอะมาก เป็นกักตัวดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็หายนะคะ แต่อ้อนจะบอกส่วนหนึ่งว่า บางคนก็หายธรรมดาปกติไม่เป็นอะไรเลย คือเป็นนิดเดียวแล้วก็รีบหายเองใช่ไหม <laughs> ร่างกายแข็งแรง หรือเช่นบางคนก็อาจจะร่างกายอ่อนแอหน่อย อาจจะสูญเสีย เอ่อ ระบบรับรสนะคะ ก็คือลิ้นชารับรสไม่เหมือนเดิมนะคะ มันก็ มันก็ มันคงจะฟื้นฟูขึ้นได้อยู่แหละ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า เอ่อ ถามว่าเขากลัวกันไหม เขาก็กลัว แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ ชีวิตต้องดำรงอยู่ ไม่มีใครเอาเงินมาให้ใครนะคะ คนนะคะที่นี่ก็หาเช้ากินค่ำเหรอ จะพูดงั้น <laughs> ก็เกินไป ทำมาหากินอ่ะ คนที่นี่ก็ทำมาหากินเหมือนกัน คนที่นี่ก็ต้องการเงินเหมือนกัน คนที่นี่ก็ใช้เงินเหมือนกัน เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ที่นี่เลยให้ความสำคัญว่าคุณก็พย- พยายามที่จะอยู่และรักษาตัวเองนะคะ และก็หวาดระแวงด้วย ไม่ไปแพร่เชื้อด้วย ไม่ไปหาเชื้อ ไม่ไปแกว่งตีนหาเชื้อ ไม่ไปเที่ยวนั่นนู่นนี่ให้มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ อ่า อย่างเช่นถ้าเกิดจะถามว่า ร้านอาหารใช่ไหม หรือว่าห้างสรรพสินค้าทุกอย่างเขาดำรงชีวิตกันเกือบจะเหมือนปกตินะคะ เพียงแต่จะมีนะคะ คือให้เว้นระยะห่าง ยืนต้องห่างๆกันหน่อยนะ อย่ามาใกล้ฉัน อะไรเงี้ยนะ แล้วใครที่ไอหรือจามแล้ว มาอยู่ใกล้นี่คนจะมองหน้าเลยนะ แล้วก็จะแบบว่า มึงไม่สบาย มึงออกมาทำไม มึงเป็นตัวเชื้อโรค อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ออกมาก็คือคนธรรมดาปกตินะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนถ้าคุณคิดว่าคุณกลัวมาก ก็จะเห็นแค่กลุ่มคนน้อยนิด ให้ไปเลย หนึ่งถึงสอง สาม ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่แมสป้องกัน คือ คือเขาก็กลัว คนที่กลัวมากๆก็มี ก็คือใส่แมสเวลาออกไปอยู่ข้างนอก หรือว่าชุมชนที่อยู่ในห้างหรืออะไรอย่างงี้ใส่แมสมีนะ แต่อ้อนจนถึงทุกวันนี้ก็คือใส่เฉพาะบางที่ ถ้าไปโรงพยาบาลจริงๆใส่ ไปห้างนี่มันยังไม่ใส่เลย เออ แต่ว่าออนเวลาไปห้างจะล้างมือบ่อยๆ เวลาไปจะไปจับล้อเข็นหรืออะไรก็ล้างมือจากแอลกอฮอล์นะคะ เขาจะมีให้ทุกจุดแหละ หรือจะไปจับนั่นนู่นนี่ แต่ในระหว่างที่เราจะซื้อของหรืออะไร เราก็จะจับจับอะไร แต่เราจะไม่มาสัมผัสตาหรือตัวเราใช่ไหม เราก็ทำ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 อะไรจนเสร็จ จนมาที่ เอ่อ จ่ายเงินอะไรเรียบร้อย ล้างมืออีกครั้งก่อนออกไป แล้วก็ออกไปนะคะ ตามปกติธรรมดานะคะ คือระวังตัวเองด้วยนะคะ ไม่ไป ไม่ทำอะไรที่หละหลวมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรักษาตัวเอง รักษาสุขภาพนะคะ อ้อนเริ่มกินวิตามินซีนะคะ วันละหนึ่งเม็ดนะคะ วิตามินซีที่เป็นเม็ด แล้วก็เอาละลายฟู่ลงในน้ำหนึ่งแก้วนะคะ กินวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยนะคะ ทุกวันนะคะ เริ่มตั้งแต่โควิดระบาดมาแล้วนะคะ เริ่มกินทุกวัน เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะมีภูมิต้านทานนะคะ ส่วนหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วก็การออกกำลังกายทุกวันหรือเกือบทุกวันนะคะ เช่นตอนนี้อ้อนก็ เอ่อ เข็นล้อเข็นลูกนะคะ ไปเดินเล่นทุกวันหรือเกือบทุกวันวันละ ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปหรือมากๆก็เดินเที่ยวเล่นไปอ่ะเป็นชั่วโมงเลยนะเออ ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือช่วยเหลือตัวเอง บางคนที่เขาแข็งแรงเขาชอบไปยิมก็ดีนะคะ แต่ยิมคือน่ากลัวตรงมันอาจจะไปติดอะไรกันได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังด้วย แต่ว่าเดินนี่แหละ เดินไปทั่วไปเนี่ยเออ สบายมากดีมาก แล้วก็ไม่ต้องกลัวติดเชื้อใครนะคะ ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ใครนะคะ การที่เราดูแลตัวเอง protect ตัวเอง แล้วก็อยู่ให้มีความสุขให้ได้นะคะ แล้วก็มันจะมันจะดีอ่ะ มันจะดีคือเราไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมาก ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อแมสนะคะ ไม่ต้องนั่นนู่นนี่ แล้วก็ร้านอาหารใช่ไหม อยากกินก็นานๆไปที ไปทีก็ระแวดระวังอย่างเงี้ยแหละ จะใส่แมสหรือไม่ใส่แมสก็แล้วแต่นะคะ เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้นะคะ แม่อ้อนอะเริ่มทำงานหลังจากโควิดมันระบาดไปได้หกเดือน เออ ก็คือต้องเริ่มกลับมาทำงานเพราะคนต้องจ่ายค่าเช่าใช่ป่ะ รัฐบาลที่นี่ช่วยแค่สามเดือนแรกนะคะ ช่วยในการจ่ายค่าเช่านะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ช่วย ก็คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มมีหน่วยงานอะไรที่แบบว่าถ้าเขาจะช่วยเหลือเขาก็จะแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาจะไม่ช่วย เพราะว่าเขาก็จะถือว่าเขาจะต้องเอางบนี่ไปช่วยอะไรที่มันหนักหนาสาหัสกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็ต้องเริ่มทำงานหรือใช้ชีวิตอะไรให้มันเป็นปกตินะคะ แม่อ้อนนะคะ เริ่มนวดใช่ไหมคะ มีร้านนวดก็ต้องทำมาหากินใช่ไหม นวดนี่ทำไงก็ต้องมีไอ้แผ่นพลาสติก เฟสชิลด์นะคะ ปกป้องหน้าตาไว้เผื่อกัน เผื่อกันใครมาไอมาจามใส่แต่มันก็ไม่มีนะ ไม่มี เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเขาลูกค้าจะมานวดเราจะต้องถามว่า Är du frisk นะคะ คุณ สบายดีไหม ไม่ใช่คุณป่วยมาเราก็ไม่รับนะคะ แต่ว่าถ้าอาการเจ็บหลังเจ็บเอวอะไรนี้มีปกติ แต่ถ้าไอจามมีน้ำมูกอะไรนี้ไม่รับนะคะ เราต้องถามเขาก่อนว่าเขาสบายดีไหม หนึ่งนะ สองก็คือมีอันนี้ปกป้องไว้หนึ่งอันแล้วใช่ป่ะ แล้วก็มีแมสใส่ข้างในอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีถุงมือนะคะ ระหว่างนวดไปก็จะไม่สัมผัสอะไรมากมายไปกว่านั้นนะคะ นวดไปเสร็จ พอเสร็จจากนวดถอดถุงมือเสร็จล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบนะคะ ก็คือทำทุกอย่างให้มัน safe ที่สุด แต่จะถามว่ามันจะมีหลุดไหม หมายถึง มีโอกาสการติดไหมมีแต่ว่ามันอาจจะน้อย เพราะว่าเรา save ตัวเองไว้แล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คือที่บอกว่าเราจำเป็นต้องอยู่ แต่เราก็จะต้อง save ตัวเองด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือ อย่างตัวอ้อนเองเนี่ยเป็นห่วงคืออย่างลูกที่จะต้องเข้าโรงเรียนนะคะ คนที่ลูกเข้าต้องจำเป็นต้องเข้าโรงเรียนเขาก็เอาไปเข้าโรงเรียน แต่วันไหนที่ลูกป่วยหรือไม่สบายมีน้ำมูกหรืออะไรเขาก็หยุดให้ลูกอยู่บ้านกันอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างอ้อนเนี่ยยังไม่กล้าเอาลูกไป เพราะว่าลูกยังเล็กอยู่นะคะ ประมาณหนึ่งขวบอยู่ก็เลย ยังคุยกับสามีว่าเรายังไม่เอาไปดีกว่าเนาะอะไรเงี้ย เราพยายามดูแล take care กันเองก่อนนะ อาจจะรอให้ระลอกสามมันหายไปก่อนไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ตอนนี้สวีเดนอยู่ในระลอกที่สามนะคะ คือมีการติด มากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มีข่าวมาว่ามันอันตรายรุนแรงกว่าเดิมใช่ไหมหรืออะไรยังไง ใช่เรากลัวเราเราเราไม่อยากจะติดโควิดนะคะ แต่เราก็ไม่ควรจะกลัวมากเกินไปนะคะ เราไม่ควรตื่นตระหนกนะคะ ไปกับมันนะ เพราะสังเกตได้ว่า ไม่อยากจะพูดว่า ไอ้โควิดเนี่ยมันทำให้โลกเรานะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ คนเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยไปเยอะมาก เนื่องด้วยจากการกลัวอะไรหลายอย่างนะคะ เอาเอาข้อมูลที่ปัจจุบันมานั่งคุยกันเลยดีกว่านะ ก็คือ search หามาในนี่นะคะ แต่ว่าเออไม่เห็นไม่ ไม่เห็นใช่ไหมไม่เป็นไรออน search ดูให้สามีช่วยช่วย search ดูนะคะว่าปัจจุบันแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะรายงานให้ฟังนะคะ ว่ามีคนติดโควิดไปแล้วเท่าไรอะไรยังไงนะคะ ทั่วโลกนะคะมีคน ติดไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านคนนะคะ แล้วตายไปแล้วสองล้านเก้าแสนคนนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเพาะถ้าเฉพาะที่สวีเดนนี้นะคะ ติดไปแล้วแปดแสนกว่าคนนะคะ แล้วก็ตายไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะ อ่ะ ถ้าเทียบเป็นลำดับนะคะ สวีเดนอยู่ในลำดับ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้อเมริกาขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะ บรา- บราซิลอันดับสอง อันดับสาม อินเดีย อันดับสี่ ฝรั่งเศส อันดับห้า รัสเซียนะคะ เออ มัน มันทำให้อุปนิสัยใจคอคนเปลี่ยนไปอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปนะคะ แล้วการรับวัคซีนนะคะ เห็นว่าได้ข่าวมาว่าวัคซีนไม่ใช่ตัวป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีวัคซีนก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะได้ไปเที่ยวเตี่ยเตะเหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปนะคะ คุณก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะฉะนั้นวัคซีนไม่ใช่ตัวกำหนดอะไรมากมายนะคะ เป็นแค่ตัวที่ลดทอนความระบาดหรืออะไรมันนะ แล้วก็ เอ่อ ลดทอน เอ่อ การแพร่ระบาดของโคโรนานะคะ แล้วก็ อ่า มัน มัน มันยังไม่แพร่หลายทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลัวมันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะลอยลำได้ไม่มีนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือการรายงานทั่วไปนะคะ ส่วนถามว่า อืม ณ จุดนี้กลัวไหม ก็กลัว ระแวดระวังไหม ก็ระแวดระวัง แต่ไม่ตื่นตระหนก เอาพูดงี้ พูดง่ายๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอาพูดง่ายๆว่า อย่างแม่อ้อนใช่ไหมคะ นวดด้วยนะ แล้วก็พวกเราอยู่ในเมืองที่เป็นเมือง เอ่อ ท่องเที่ยวนะ มีแคมปิ้งอยู่ใกล้ๆบ้านไง เสร็จแล้วก็สัมผัสกับ เอ่อ พวกนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยรุ่นบางคนที่เขามานะ คือวัยรุ่นมันก็มีหลากหลาย แต่ว่าฝรั่งอ่ะ เขาจะมีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความรับผิดชอบในตัวเองของเขาสูงเหมือนกันนะ ก็มีโอกาสได้พูดคุยกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่มาจากประเทศอังกฤษนะคะ เขาเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ แล้วก็สอบถามเขา เขาก็ตอบด้วยความสุภาพนะ เพราะเราก็สอบถามตามธรรมดาว่า เออ กลัวไหมไวรัส อะไรอย่างนั้นงี้นะ เขาก็ตอบมาว่า ก็ไม่ค่อยกลัว เพราะว่าคิดว่ามันเป็นโรคหวัดธรรมดาอย่างนึง <laughs> ฝรั่งโคตรหล่อเลย ก็ตอบมางี้นะ ก็ก็ อืม อะไรเงี้ยนะ ไม่กลัว เพราะว่ามันคิดว่ามันเป็นไวรัส เป็น เอ่อ โรคหวัดอย่างหนึ่ง แล้วก็ถ้าร่างกายเราแข็งแรง มันจะไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ เราแข็งแรง อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็ทำได้ดู แล้วก็ อืม เงี้ย เพราะตอนนั้นที่สัมภาษณ์ก็คือเป็นช่วงระลอกสองมั้ง อืมแล้วเราก็ คือเวลาเรารับฟังอะไรมา เราก็ฟังหูไว้หูนะ คือเขาอะเป็นผู้ชายกำยำอะไรอย่างเงี้ยนะ แข็งแรง มันก็ไม่น่าจะติดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้า อ่ะ ผู้ชายแข็งแรงใช่ป่ะ ไปจูบกับคนที่เป็นโคโรนา ก็ติดใช่ไหม แต่ว่าถ้าถามว่าติดแล้วหายได้ไหม ก็คงจะเหมือนที่อ้อนบอก ติดเองหายเองได้ ถ้าร่างกายตัวเองแข็งแรงและไม่บกพร่อง อ่าในร่างกายส่วนที่สำคัญ เช่นปอดหรืออะไรอะไรไงไป แต่มันก็มีตอนนั้นใช่ป่ะ ที่ว่าคนแข็งแรงแต่ก็ติดโคโรนา แล้วก็ตายได้อย่างรวดเร็ว เออ นั้นมันก็เป็นกรณีพิเศษ แต่เราจะไม่ตื่นตระหนกเกินไป เพราะว่าคนแถวเนี้ยเขาติด เขาเป็น เขาหายเองได้ มันเป็นไข้หวัดธรรมดา นะ อันนี้อ้อนก็เสี่ยงกับการโดนด่ามากเลย เพราะว่าไม่ใช่จะออกมาทำคลิปแล้วพูดแล้วให้เพื่อนๆไม่กลัวนะคะ ไม่ใช่นะ แต่ว่าให้เพื่อนๆสละตะถึงความสำคัญของ ของการใช้ชีวิต และ ค่อยๆคิดไปกันละกัน อย่ามาเชื่ออ้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันคือสิ่งที่อ้อนได้รู้ได้เห็นมานะคะ แล้วก็เออมันมีเรื่องตลกอย่างนึง ช่วง เอ่อ ช่วงที่แล้ว ช่วงประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยแหละ มีกลุ่มคนสวีเดนกลุ่มนึง หรืออาจจะเป็นต่างชาติด้วยที่มาอยู่สวีเดนหรืออะไรก็ตามนะ เพราะว่าสวีเดนเป็นประเทศที่มีต่างชาติมาอยู่เยอะเหมือนกัน แถวแถวสต็อกโฮล์ม แถวแถวภาคใต้นั่นแหละ เขารวมตัวกัน เขาประท้วงว่าโคโรนาไม่มีอยู่จริง ไวรัสเป็นการ เขาเรียกอุปโลก เป็นการโกหก เป็นการทำร้ายโลกนะคะ เป็นการสร้างขึ้นมาจากใครบางคนเท่านั้น มัน มันพูดแล้วมันน่าคิดอะว่าแบบ แม่งมันก็จริงอะ มันแบบอยากทำให้โลกเราเปลี่ยนไปหรอ <chuckles> มันอยากให้ค้าขายอินเทอร์เน็ตดีขึ้นหรอ แล้วคนไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอ ใช่ไหม มันอยากขายวัคซีนหรอ นะ เงินน่ะ เงินใช่ไหม สำหรับการที่จะเอาไป อย่าง อย่างบ้านเราอะ เอาไป เขาเรียกอะไร เอาไปป้องกันโคโรนา เสียไปกี่ล้านน่ะ เสียไปกี่ร้อยล้าน เสียไปกี่พันล้าน เสียไปกับการซื้อวัคซีน หรืออะไรก็ตาม เงินมันมีไหนอ่ะ เออ มันหายไปกับไอ้พวกนี้อ่ะ เสร็จแล้วคนก็ไม่กล้าไปทำมาหากินนะ จะอยู่ตายกันที่บ้านเหรอ มันไม่ได้ ใช่ป่ะ รัฐบาลก็ไม่มีเงินมาช่วยได้ซะทั้งหมด ได้ทุกชีวิตไม่ได้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดมา นั่งสละตะมานะ ปีกว่าแล้วอะ เออ เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะเพื่อนๆ <chuckles> ก็คือไม่ต้องกลัวมากเกินไป จนขี้หดตดหายจนไม่กล้าทำอะไรไม่ใช่ ป้อง ป้องกันตัวเองด้วยในสิ่งที่เราควรจะทำ แต่ไม่ใช่ว่ากูจะไปเดินเที่ยวริมทะเลวันเนี้ย แล้วต้องใส่แมสไปตลอดเวลา มันไม่ใช่เปล่าวะ ใครจะเอามาติดกู ไม่ใช่ ไม่มีใครมาเดินใกล้กูเลย กูเดินคนเดียว หรือว่ามันยืนตั้งห่างเมตรหรือสองเมตร มันมาใกล้เรา เราก็ไม่สามารถจะไปติดใครได้แล้ว อะไรเงี้ย เราต้องดูแลตัวเอง หรือว่าการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เป็นประจำ มึงจะล้างทั้งวัน มึงอยู่บ้าน มึงจะล้างทั้งวัน มึงบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ล้างเฉพาะตอนที่เราจะออกไปข้างนอก หรือจะไปสัมผัสกับอะไร แค่นั้น ถ้าเราไม่สัมผัสเราก็ไม่ต้องล้างใช่ป่ะ เพื่อนๆ เออ เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองด้วยอ่ะ แล้วอย่างสามีอ้อนนะ ยกตัวอย่าง เขาทำงานตั้งแต่โควิดติดจนถึงตรงนี้ไม่มีวันหยุด หยุดเฉพาะวันหยุดที่เป็นวันหยุดจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ อยากจะหยุดก็หยุดใช่ไหม เออ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็จะแบบจะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ประจำ เพราะว่าเขาทำงานอยู่ในออฟฟิศ แล้วก็พบปะผู้คนบ้างนะคะ ก็ไม่ใช่มากนะคะ แล้วก็ที่โรงงานเขาจะมีแผ่นพลาสติกกั้นไว้เผื่อคน มาไอจามใส่แต่มันก็ไม่ค่อยมีหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าต้องมีเพราะตามกฎเขาต้องมีใช่ไหม แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ประจำ ล้างมือจนมือด้านนะคิดดูดิ เออกลุ่มคนพวกนั้นที่เขาจำเป็นจะต้องเจอลูกค้าเขาก็จะต้องทำใช่ไหม แล้วก็พวก เอ่อ คัสซ่าน พวก เอ่อ เขาเรียกแคชเชียร์ที่อยู่ในห้าง ก็ ก็ต้องมีแผ่นพลาสติกกั้นไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ทุกอย่างถ้ามันเป็นกฎที่มันเป็นกฎที่ต้องทำมันก็ต้องทำ หรือว่าคนที่อยู่ในประเทศไหนที่เขารักษากฎจริงๆอ่ะ มันก็จะอยู่ได้ เราไม่ได้ยกตัวอย่างว่าสวีเดนดีอะไรมากมาย แต่เราขอยกนิ้วให้เขาอย่างหนึ่งคือ การที่เขาปฏิบัติตัว ตามกฎระเบียบที่มันควรจะเป็น นะ เขาบอกว่าให้ กักตัว เขาก็กักตัวด้วยจิตสำนึกของเขาที่เขาจะต้องทำจริงๆใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาพอมีอาการ เขาก็ต้องไปตรวจเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเป็นจริงๆใช่ไหม อะไรเงี้ย เขาถึงจะกักตัว อะไรเงี้ย การทำอะไรให้มันตามระบบ มันจะดีมากๆ ขอให้ประเทศไทยพัฒนาในบางจุดที่ควรพัฒนาให้ได้ แล้วเราจะอยู่กับมันได้ค่ะ โควิดเนี่ย แม่อ้อนจะแบบ แชมป้ากับมัน จะแบบต่อสู้กับมันนะคะ ว่าเราอย่ากลัวมันมากเกินไป เราอย่าตื่นตระหนกกับมันมากเกินไป เราให้อยู่ให้ได้ แล้วก็มันจะดีขึ้นเองนะคะ ขอให้โลกสงบสุขในเร็ววันนี้ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ขอให้เพื่อนๆอยู่กับชีวิตนะคะ ให้มีความสุข อย่าไปกลัวมันเกินไป คนเราไม่ บางทีก็อาจจะไม่ได้ตายด้วยโควิดอ่ะ อาจจะตายออกไปรถชนตาย หรือตายด้วยโรคอะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเกินไปนะคะ โควิดอย่ากลัวมันเกินไปนะ แล้วอย่าส่งสั่งคนมาเก็บแม่อ้อนนะคะ แม่อ้อน <laughs> อยู่ของแม่อ้อนดีๆนะคะ แม่อ้อนไม่ได้ว่าให้ใครนะ แม่อ้อนก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยละกัน ถ้าเกิดใครชอบหรือคิดเห็นคล้ายๆแม่อ้อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กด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 ให้แม่อ้อนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่อ้อนนะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชมการเมาส์มอยและป่วงของแม่อ้อนนะคะ ติดตามมาดามอ้อนแอนสวีเดนได้นะคะ พบกันเร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบาย เฮโด